ทัวร์ไทยลาว together ขอนำเสนอท่องเที่ยวสปป.ลาว สายบุญท่องเที่ยวประเพณีในทริปเดียว เราจะไปเมืองเฟืองครับ วังเวียง หลวงพระบาง 4 วัน 3 คืน ในวันที่ 17 18 19 20 พฤศจิกายนนี้ ราคาเพียงแค่ 14,500 บาท
ประสบการณ์ชีวิตครับ คุณต้องสักครั้งหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าที่วังเวียงเนี่ย ค่าบริการถูกที่สุดในโลก
พักแพริมน้ำชิลๆที่เมืองเฟือง คืนที่ 2 ไปพักอามารีวังเวียง ระดับ 4 ดาว และคืนที่ 3 พักสุภัทราที่หลวงพระบางระดับ 4 ดาวครึ่ง คืนแรกงานนี้เราไปเมืองเฟืองกันครับ ที่นี่นะครับมีธรรมชาติ แพริมน้ำ บาร์บีคิว ชิ้นดาด อยู่ริมแพ แต่ว่าที่นี่เราจะไปวัดสินชัยาราม ไปไหว้พระไปกราบหลวงปู่ขาว ที่เมืองเฟืองครับ ที่นี่จะมีสถาปัตยกรรมที่ผสมผสาน จะเป็นวัดที่มีรูปปั้นพุทธรูป และมีเรื่องราวเล่าเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาให้เราได้สักการะบูชากันครับ และตกเย็นเราจะมาเที่ยวเล่นกันที่แพริมน้ำที่เมืองเฟือง แล้วตอนเช้าๆเราจะมาตักบาตรริมน้ำไหล ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นที่ทุกคนต้องมาเยือน วันที่ 2 เราจะไปวังเวียงกันครับ ไปเที่ยวให้สนุก ไปพายเรือคายัก ไปนั่งบอลลูน ไปขี่สลิง ข้ามแม่น้ำซอง ไปนั่งชิลๆ ที่ถ้ำนางฟ้า ตกเย็นมารับประทานอาหารค่ำ มาร้องคาราโอเกะ รำวงลาว เต้นบาสสลบกัน ส่วนวันที่ 3 เราจะเดินทางไปหลวงพระบางครับ ไปให้ถึงหลวงพระบางแท้ๆ เราไปบายศรีสู่ขวัญกัน เราไปน้ำตกตาดกวางซี เราไปกินข้าวริมน้ำตกที่ตาดแก้วมงคล เราไปพระราชวังเก่า เราไปพระธาตุภูสีกันครับ เชิญนุ่งสิ้นห่มสบาย ในชุดพื้นเมืองลาว เข้าร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญ ตามประเพณีแท้ๆของหลวงพระบางกัน ไปเดินไนท์มาร์เก็ต มาตักบาตรข้าวเหนียวกันตอนเช้า ใส่เสื้อเป็นทีม THAI LAO together และทุกๆคนก็ชื่นชมและมาขอถ่ายรูปด้วย จนกระทั่งกลายเป็นวิถีปฏิบัติแบบใหม่แบบ THAI LAO together เราไปวัดเชียงทอง วัดวิชุน แล้วหลังจากนั้นเราจะพาท่านนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงจากหลวงพระบางกลับมาที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ มาเยี่ยมชมนครหลวงเวียงจันทน์ก่อนที่จะช้อปปิ้งเดินทางกลับสู่ประเทศไทย ณ ทริปนี้นะครับ 4 วัน 3 คืนอยู่ที่ 14,500 บาท ระหว่างวันที่ 17-20 พฤศจิกายนนี้ครับ รีบๆหน่อยนะครับ ทัวร์เรารับเพียงแค่ 40 คนเท่านั้น แล้วถ้าเกิดว่าใครมาจากสายการบินนะครับ มาลงที่อุดรธานี เราจะมีบริการพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อรับท่านจากอุดรธานีเข้ามาที่สปป.ลาวครับ แล้วมาเที่ยวกันนะครับกับ THAI LAO together สบายดี สวัสดีครับ